สวัสดีครับเพื่อนๆหุ่นยนต์
วันนี้พี่แทนมาทำอะไรครับ
robot
หุ่นยนต์ robot นี่เป็น police หุ่นยนต์ robot นี่ครับหม่ามี้ซื้อของเล่นอันนี้มาให้ นี่มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ โอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆยังไม่ทันเล่นเดี๋ยวมันจะพังซะก่อน
อุ้ย
นี่ก็ในกล่องก็จะมีอะไรมาให้ด้วย ในกล่องมีหุ่นยนต์หนึ่งตัวแล้วก็นี่ปืนยิงนี่เราจะเล่นยังไงน้องแทนไหนเล่นให้มัน
แล้ว ก็มันขยับด้วย
นี่มันขยับยังไงนะ ไหนมันขยับตรงไหนได้โอ้โหข้างนี้ขยับได้ไหม ว้าวอย่างเท่เลยอ่ะให้เพื่อนๆดูซิขาขยับได้ไหม
ไม่ได้
เท่มากเลยเราต้องใส่อะไรนะนี่
ใส่ค่ะ
มันต้องใส่ขาข้างหลังมามีใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่แล้วก็ต้องเอาตัวจุ๊บนี้ใส่ลงไปนี่ปืนยิงต้องยิงยังไงให้เพื่อนดูสิยิงให้เพื่อนดู ยิงให้เพื่อนดูหน่อย นี่อ้าวไม่ติดไม่เป็นไรเอาไหม มีเสียงไหมอ่ะนี่มันเปิดได้ด้วยนะนี่น้องแทนเปิดตรงนี้ น้องแทนเปิดให้เพื่อนดูเนี่ยตรงเนี้ยหัน มาทางนี้เปิดให้เพื่อนดูซิเปิดตรงไหน นี่อุ้ยมีเสียงมีไฟด้วยนี่เดินได้ด้วยครับนี่ ตุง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  แล้วก็ใส่เข้าไปใส่เบาๆกดเข้าไปแน่นๆเข้าไปลึกๆลึกยังระวังเดี๋ยวหักพอแล้วแล้วยิงใส่กระจก เอามือยิงใส่กระจกเลยยิงเลย ยิงเนี่ยยิง ปุ้งไหนอันนี้ลองดูซิมันยิงยังไงให้มันติดกับกระจกอ่ะยิงเลย อ้าวเอาใส่ใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ใส่เข้าไปยิงเลย ตึ๊ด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  โอ้โหอย่างเท่เลยน้องแทนยิงให้เพื่อนดูใหม่เร็ว ยิงให้เพื่อนดูใหม่ยิงยังไงอ่ะ โอ้โหเท่มากเลยอ่ะหุ่นยนต์ police robot อ้าวตายเลยตุย police ตุย <laughs> เอาใจเย็นๆค่อยๆใส่ลงไปไหนทำยังไงอ่ะมีดูสิ นี่ไงใส่เข้าไปแล้วอ่ะยิงเลยยิงใส่กระจก ไปโดนมันอ่ะสิอ่ะ ใจเย็นๆครับ นี่ไงก็กดแค่นี้เอง นี่แหละได้แล้วครับ น้องแทนก็ยิง ยิงยังไงให้มันติดกระจกนี่โอ้เต็มเต็มครับเพื่อนๆไปเอาใหม่เอาใหม่เอาตุยแล้ว ตุยแล้ว
ถ้าลุย
หุ่นยนต์ตุย โอ้โหเท่อะ เท่สุดๆ
มา
<laughs> ไหน ยิงใส่มามี่เหรอมามี่ก็ตุยเลยนะมามี่ตายเลยนะ น้องแทนอย่าทุบแบบนั้นถ้าทุบแบบนั้นเดี๋ยวมันจะแตกอยู่ข้างในแล้วมันเอาออกมาไม่ได้ก็พังก็ไม่ได้เล่นเลย อ่ะ เอาใหม่ ยิงไปกระจก อยู่ไกลๆก็ได้ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้ไกลๆก็ได้อ้าว ไปแล้ว เอามาเล่นตรงนี้สิมาเล่นตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้
ยังกระช่วยใจ
ไหนให้เขาเดินสิให้เขาเดิน นี่เท่อะ ลอดห่วง <laughs> นี่นี่นี่ยิงยิงยิงมายิงใส่ ยิงผู้ร้ายโอ้ยมันไม่อยู่นิ่งให้แบบนี้เสียบ อ้าวตุย ใจเย็นสิ น้องทันเสียบสิ ว้าว ต่อสู้ เอาอ้อ อันนี้มันชื่อว่าอะไรน้องทัน
หุ่นยนต์โรบอท
อุ้ยไปนู่นเลย อุ้ยเบาๆเบาๆหุ่นยนต์ก็ตุยเลย
หุ่นยนต์กระตุย
อ่ะไปยิงได้ อุ้ยไปไกลเลยหายไปเลย หายไปแล้ว นี่ ไม่เป็นไรอุ้ยตุยอีกแล้ว ตายลุยพี่แทนบอกตายลุย โอ้โหโอ้โห ให้เขาเดินให้เขาเดินนี่นี่
มีล้ออยู่
นี่ มีล้อตรงไหน โอ้โหอ๋อไม่งั้นมันก็เดินไม่ได้นะใช่ใช่ใช่มันมีล้อ อย่างเท่อะ ใส่ไว้ดิใส่ไว้ตรงเนี้ย โว้ยเล่นเบาๆสิเล่นแป๊บเดียวก็พังพอดีถ้าเล่นแรงๆอ่ะของก็พังพอดีเลยนะ ใส่เข้าไป ไหนกดเข้าไป นี่โอ้ย <laughs> มันชอบติดอะเอาใหม่เอาใหม่ใส่เข้าไปใหม่ อึ๊บ อ่ะ อ๋อมัน พังแล้วมั้งเนี่ย ตุย ตุยแล้ว ได้ไหม ใจเย็นๆไม่ได้ก็ใจเย็นๆค้างแล้วตัวล็อกเนี่ยได้แล้ว ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลย ปุ้ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะค่อยๆเออได้แล้ว ได้แล้ว ยิงสูงๆยกขึ้นสูงๆ ยิงเลย ยิงได้ ไอ้ยิงไม่ติดเลยอ่ะ ยิงให้มันติดกระจกได้ปะ โอ้อย่างเท่เลยอ่ะ ชอบไหม ชอบไหม โอ้ <laughs> ตั้งชื่อให้เขาหน่อยชื่อว่าอะไรดี
เงินรับบัตร
หุ่นยนต์รับบัตร ชื่อว่าไอ้ส้ม <laughs> เฮ้ย ท่านี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย ตีลังกา <laughs> เล่นเต้นบีบอยเหรอหุ่นยนต์เต้นบีบอย อ๋ออ๋ออ๋อหมุนหมุนบีบอยนี่ <laughs> เต้นแรปเหรอ นี่นี่นี่ นี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพัง แล้วก็พังไม่ได้เล่นพอดี โอเค คลิปนี้พี่แทนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไปเล่นหุ่นยนต์ต่อก่อน บอกเพื่อนๆว่าอะไรน้องแทนไปแล้วต้องบอกเพื่อนๆว่าอะไรครับ
พี่แทน
ฮะ พี่แทนขอตัวลาไปก่อน
ละ คลิปหน้าพี่แทน
คลิปหน้าพี่แทนจะมารีวิวอะไรให้ดูใหม่ฝากเพื่อนๆอะไรครับ
กดติดตาม
อะไรนะ
กดไลค์กดแชร์
กดพูดดังๆครับ กดอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ให้ด้วย โอ้โหเก่งจังเลย โอเคครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ